วัฒนมงคลและก็ฉลองตาตั้งเจ้าวาดวัดน้อมประชาสรรค์ในวันนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับ คณะศิษยานุศิษย์ในองค์พระเดชพระคุณอาจารย์ของเรานะครับทุกแขนงที่ได้มาเผยแพร่ข่าวนะครับที่เป็นสิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งที่นะครับทางอำเภอวังน้อยนะครับ จะได้จัดให้มีขึ้นในวาระงานสำคัญในนี้ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอประทานกราบเรียนพระเดชพระคุณอาจารย์นะครับ ก็จะมีระยะเวลาครบ 107 ปีนะครับ 107 ปีก็นับตั้งแต่นะครับการใช้ชื่ออำเภอวังน้อยนะครับ ในปีส่วนนะครับที่เป็นส่วนราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะได้นะครับร่วมกันนะครับทำกิจกรรมนะครับทำสิ่งที่นะครับที่จะหาทุนนะครับระดมทุนมานะครับในการช่วยเหลือนะครับกลุ่มบุคคลต่างๆที่เป็นเป้าหมายของเรานะครับ ซึ่งในวันนี้ครับได้รับเมตตานะครับจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์ของเรานะครับที่ได้โปรดนะครับให้การอุปถัมภ์สนับสนุนนะครับ แล้วก็เกื้อกูลในงานนะครับ โดยบารมีของพระเดชพระคุณอาจารย์นั้นนะครับพวกเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ละวันนะครับได้มี ลูกศิษย์หานะครับมาก็คือเทศบาลเมืองลำปางและก็องค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง9แห่งนะครับที่จะได้จัดงานในวันนี้นะครับงานที่นี่วังน้อยนะครับมินิมาราธอนครั้งที่2ครับก็ได้
ในการครั้งนี้ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ปีนี้ ที่เราจัดเพื่อสมทบทุนในการช่วยเหลือสังคมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในท้องถิ่นของอำเภอวังน้อยเรา หากมีเวลาว่างเว้นก็มาออกกำลังกายนะครับมาวิ่งแข่งขัน เพื่อเป็นการกีฬาสุขภาพตัว